ปลาดุกมันเหมือนเนาะ แผ่ไปโอ้อยู่หน้าก็ได้ บ่นิดหน่อย
จัดการเลย
ยามคืนเนาะ ปลาครับ กระเทียม กระชายครับ ตำด้วยกันเนี่ย กระชายหั่น มีมะกรูดเล็กน้อย พอครับ ข้าวแช่น้ำประมาณสัก 20 นาทีครับ ตำครับ นี่ครับพริกแกง เครื่องครับ เครื่องที่ข้าวเบียร์ ข้าวกับพริกตำใส่กันแหละครับ นี่หอมเนาะครับ ครับ ใส่หมกหน่อไม้ก็ได้ ใส่หมกปลาก็ได้ครับ เครื่อง แต่ใช้นี่หอมดี ใบมะกรูดครับ ลงไปในนี่เลย ในปลาเลยครับ นี่ก็จะเป็น ลงไปครับ เป็นได แล้วก็เป็นผักชีครับ ผักชี ชีลาวครับ ผักหอมครับ นี่ครับ หอมบัวลงไป อันนี้ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสิมาใส่นี่นำ แต่ว่าเฮามาฝานก่อน นี่ครับ ได้มาแล้วครับนี่ แมงลักครับ พระเอกของเฮาครับ ลงไปเลย ปลาแดกครับ หยอดน้ำปลาแดกกันครับ ขาดปลาแดกบ่ได้ครับ อาหารอีสาน ชีวิตห้ามขาดปลาแดก ชูรส ใส่น้อยๆ พอแซ่บ ย่านบ่เค็มครับ น้ำปลาแดกต้มลงไปนำเนาะ เอาไป ครับ นี่ปลาดุก ใส่หลายๆ ตอนครับ ที่ออกทีเดียวมันใจกินหลายๆ ตอน เป็นห่อใหญ่ๆ เลยครับ ค่อยสะใจดีครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมบ่ใส่ไม้ขัดหมกนี่ครับ ผมใส่ มือไหนครับ นี่ครับ หมกหนึ่ง หมกใหญ่ๆ ครับ เอาครับ มาเบิ่งลุ้นว่าจะได้จักหมกครับ เอาไงผม เรียบร้อยครับ นี่สี่หมกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ หมกใหญ่ๆ ครับ บ่ต้องเฮ็ดหมกน้อยครับ การเปิดดู เปิดดูมันสำคัญ เปิดทีเดียวมันพอกินรสครับ เอา ทีนี้ผมก็จะเอาหมกใส่หม้อซึ้งนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดฝาไว้ครับ เอาครับ บาดนี้เสร็จสิ้นกระบวนการ รอสุกครับ นี่ครับ เยี่ยม นี่ครับ อันนี้คือหมกปลานะครับ ที่เฮ็ดกันมื้อเว็นนะครับ อันนั้นแอนนะครับ ความลับเปิด เออ เอิงเอ้ย เมื่อเปิดหมกฮวก วิครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง จึ๊บ มาครับ กินนำกันครับ บาด ว่ามันคักอยู่เหรอครับ